หนูเคยฉลาดเกมโกงตอนม.4 ใช่ไหม
อุ้ยใช่ค่ะ
ทำไมตอนนั้นถึงเลิกทำพี่ถามอย่างนี้ก็คือเล่าคร่าวๆว่าเต้ยก็คือทุจริตในการสอบใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ทุกคนห้ามทำตามนะคะ
เอออันนั้นคือผ่านมาแล้วนะคะทำไมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูตัดสินใจเรื่องทำเวนี้พี่อยากรู้อันนี้
ก็ตอนนั้นก็คือคิดว่าอยากทำให้มันดีแหละ
อยากทำให้มันดี
ใช่อยากจะทำให้มันดีแล้วก็อยาก มันต้องท่องเยอะอ่ะพวกแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะโครโมโซมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลย อ่ะงั้นเหมือนเขียนลงไปในกระดาษแล้วกันแล้วเอาเข้าห้องสอบไปอะไรเงี้ย พี่ต้นแต่แบบหนูไม่อยากจะพูดเลยอ่ะคือตอนนั้นอ่ะ ก็คือเขียนใส่กระดาษอันเท่าเนี้ย
หนูเป็นฉลาดเกมโกงที่ไม่มีชั้นเชิงเลยทั้งสิ้นค่ะ
ไม่ก่อนหน้านี้ก็มันก็มีชั้นเชิงมันเคยมีชั้นเชิงมาก่อนแต่ว่าครั้งนั้นไม่รู้คิดยังไงมันคงเป็นแบบมันคงเป็นบทเรียนที่เต้ยต้องได้รับจริงๆก็คือเหมือนแบบวางไว้อยู่ใต้ข้อสอบใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนแบบทุกคนเขาก็เริ่มออกไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็คือมายืนอยู่ข้างๆไม่ไปไหนสักทีเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเก็บมันได้อะ
อืม
ก็เลยโดนเลยปรับตกทุกวิชาแล้วก็แบบ
ใช่ไหม อ่า
ตอนนั้นคือช็อกมากคือรู้สึกว่าเรื่องใหญ่มากแต่ที่แบบรู้สึกเป็นห่วงจริงๆคือเป็นห่วงใจแม่
อ่าค่ะ
เออแล้วก็ ร้องไห้อะโทรไปบอกแม่อะไรเงี้ยว่าเออแม่เต้ยขอโทษนะเต้ยแบบโดนปรับตกทุกวิชาเลยอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งที่แม่ทำกลับมาก็คือไม่ด่าสักคำเลยพี่เติ้ล
อืม
เจ็บนะเราเลยแบบคิดมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดได้มากกว่าเดิมอะ คือเหมือนแบบ
เก่ง
เออคือเขานิ่งแล้วสิ่งที่เขาพูดกลับมาก็คือแบบ เออก็ทำวิชาต่อไปให้ดีที่สุดละกันอะไรเงี้ย โอ้
คือด่ายัง จะเจ็บน้อยกว่าถูกไหมเพราะว่าอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
พอแม่ไม่ด่ายิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีกว่าทำให้เขารู้สึกแบบนั้นน่ะถูกไหม
ใช่เราก็มารู้อีกทีหนึ่งตอนที่โตแล้วแหละว่าเขาแบบเหมือนพอวางแปลเขาก็แบบไปร้องไห้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้นพี่ว่า มันก็ไม่ทำให้หนู grow up
อืมมัน
อาจจะลอกอีก
ก็จะไม่ได้รับบทเรียนนี้อะไรเงี้ยอาจจะลอกต่อไปอาจจะแผ่นใหญ่กว่าเดิม
ใช่แล้ว เออแล้วอาจจะสายเกินไป
ไม่ลอกแล้ว
จริงเหรอแต่เราไม่เล่าแล้วเหรอไม่เคยอะไรเลยเหรอ
ไม่ลอกแล้ว
อีอัพ
ให้เพื่อนทำการบ้านให้
<laughs> ให้มันทำให้เราก็คือเพื่อนเราได้คะแนนดีกว่าเพื่อนด้วยถูกไหม
ใช่พี่ต้นจำหนูเล่าไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เพื่อนสอบตกแต่ว่าหนูผ่าน
สงสารมาก